สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้บ้านไร่ครูปราณีนะครับ วันนี้ผมสิพามาเบิ่งเห็ดน้ำหมากนะครับ ที่มัน จะออกในต้นยางนาที่ผมลงเชื้อไว้นะครับ ฝนถิ่มช่วงมาประมาณ 3-4 มื้อแล้วครับ ต้นยางนาครับต้นขนาดนี้แหละครับนี่ บ่สูงแห้งครับประมาณเมตรกว่าครับ กับ2 เมตรครับมาเบิ่งนะครับเห็ดน้ำหมาก ออกแล้วครับผม ครับ เป็นกระจุกเลยนะครับ แต่ฝนถิ่มช่วงในเพิ่นก็สิออกนั่งสิครับ ว่าเราเรียนรู้กับธรรมชาติไปนำ ปลายางนาเอามาปลูกไป แถวเลยนะครับนี่ แถวเป็นแนวไปเลยครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับ กระจายออกไปเลยครับขันหากมัน ไปหอนบางใด เห็ดน้ำหมากก็สิออกไปนำครับ ทุกเห็ดครับทุกเห็ดทุกชนิด ครับเฉพาะเห็ดปลานะครับก็จะออก ครับ แรงนี่ก็สามารถที่จะเก็บแกงได้แล้วครับนี่ แต่จะได้ยกหมอหนึงแล้วครับนี่ ครับ ดอกสีแดงจึงคืงเลย งามครับ แนมเห็นชัดเจน เงามันนี่แหละครับ ตอนแต่ก่อนนี่เห็ดเพาะนี่ก็ ออกแถวนี่แซวคือกันครับผมก็ไปลงเจือไปเบิดใส่กับต้นยางนาต้นอื่นๆไว้นะครับ เบิ่งปลาครับปลายางนาครับ ปลูกยางนาบ่เสียหลายครับผม นี่หมองหนึงครับผมแล้วเปิดให้เบิ่งอีกครับ นี่ครับ เป็นกระจุกกระจุกเลยครับผม สดใสมาก แดงครับนี่ อันนี้ก็มีครับนี่ มือแรงก็จะไปแกงหนึ่งด้วยครับ ออกไปแซวๆเลยครับ นี่แม่นครับพี่น้อง นี่ก็แม่นครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นกองกันอยู่ครับ ครับตอนซ่อนครับผม นี่งามแห้งครับตัวนี้ครับ ก็ลงไป ลงเจอไปก็3 ปี ปีที่4เขาก็สามารถที่จะเก็บเห็ดกินได้ละครับ เพราะว่าหาก ของเห็ดหาก ต้นไม้มันก็ออกไป เชื้อเห็ดก็ติดไปน้ำครับ นี่ครับผม ต้นยางนาครับอยู่ใต้เงามันนี่ครับ ดอกหนึ่งครับ หลายมากครับนี่หากมันก็จะมาไต่ต้น แดงครับนี่ ถือว่า ออกหลายอยู่ครับ เบิ่งปลายางนาครับปลูกไว้กับต้นน้ำมันใหญ่เลยครับ แต่ว่ามีเชื้อไมโครสายอยู่ในหากต้นใหม่แล้วครับ เอาพาดูต้นอื่นอีกนะครับ บ้านจะออกอีกบ่อนะครับ นี่ท่านได้ตัดหญ้าเลยครับ เบิ่งฟังสิครับ ยังไม่ทันเกิดครับ มีอยู่ครับดอกหนึ่งครับนี่ สองดอกครับ นี่ครับ มีอีกครับ มันกระจายเป็นแนวหากต้นใหม่ไปเบิดเลยครับ มีอีกว่าครับ อันนี้ก็มีครับผม นี่ครับต้นนี้น้อยนี่ก็ออกครับนี่ นี่น้อยนี่ออกหลายครับนี่ ยังห้ามเลย ได้กินแกงนึงอยู่แล้วครับยามเช้า ครับดอกนึงครับ สุดยอดเลยครับผม ปลายยางหน้า เห็นชัดเจนครับเห็นแดง จึงครึ่งเลยพี่น้อง นี่ครับนี่ต้นนี้ก็มีครับยางกายมา ปลูกยางหน้า นะครับบ่เสียหลายครับผมพี่น้อง ที่บ้านไร่ครูปราณีครับผม อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับติดคลองน้ำครับ คลองน้ำ ครับปลายยางนาทั้งหมดเลย ปลูกห้องกับบำรุงครับ2 ปีแรกกับบำรุงไป ใส่ขี้งัวเพิ่นแน่ นะครับ พอวิทย์2 ปีมากอะ ปล่อยให้เทวดาเพิ่น ดูแลครับแต่ห้องก็เที่ยวตัดหญ้าแน่นะครับ ว่าบำรุงต้น มันแข็งแรงดูสวยงามพวกกิ่งใหญ่ๆสิก็บ่ต้องไปตัดมัน อยู่ข้างล่างครับให้มันเก็บความชุ่มชื้นเก็บความร่มรื่นไว้ เห็ดมันก็สิได้ออกนะครับเกื้อกูลกันในธรรมชาติ กล้องก็สิบ่ค่อยดีปานใดครับแต่ว่าก็พอได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ออกเรื่องครับ ถึงย่างไกลไปครับ เดี๋ยวที่ย่างกลับแล้วครับบัดนี้ เบิ่งพ่อสังเขปก่อนครับ จุ่มปุ่มๆเลย ชัดเจนเลยครับพี่น้องนี่ ตอนซ่อนนะครับเนาะ คุณนะคุณนะ คุณนะ อยู่ข้างล่างก็มีครับ เป็นหากมันออกไปหอดบางไหนเฮ็ดก็จะออกไปตามนะ เฮ็ดที่ออกเงาล่ามไปน้ำเลยครับ หอดปลายของต้นไม้ที่เขาปลูกไว้นะครับ นู่น ข้างทางมันก็มีครับ ข้างทางเลย ข้างเสาก็มีครับ เป็นแดงๆเลยพี่น้อง ปลูกเองเลยครับนี่ นี่สวนเจ้าของครับ งามเนาะพี่น้องเนาะ งามแห้งครับผม ครับ บ้านไร่ครูปราณีนะครับผมพี่น้อง ไปสำนีนกรครับคลิปนี้ครับ ติดตามไปด้วยครับเด้อสวัสดีครับ